มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เธอปรับเปลี่ยนตัวเธอเองแล้วจากคนเก่าๆกลายเป็นคนใหม่ท่านผู้ชมครับอาจารย์ เอ๋ อภัยลักษณ์ตันตระบัณฑิตครับ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าอาชีพเนี้ยเป็นเหมือนผู้เชี่ยวชาญเป็น specialist เลย ที่ปรึกษาภาพลักษณ์เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของภาพลักษณ์เลยค่ะ ให้คำปรึกษามากกว่า stylist มากกว่าดีไซเนอร์เป็นทัศนคติเป็นเรื่องของ attitude ของตัวเรา เป็นเรื่องของเป้าหมายของเรา เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมของเรา เป็นเรื่องของอาชีพการงานของเราเลย
จริงๆ แล้วถ้าเราสร้าง branding ของตัวเราอะค่ะ หรือสร้าง branding ของไอคอนขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ย เอาเข้าจริงแล้วเราแทบจะไม่ต้องไปใช้งบ marketing กับตัวสินค้าเลย ทุกอย่างมันมีความแตกต่าง วันนี้ข้อแตกต่างของคุณคืออะไร
แบรนด์ที่ strong ที่สุดนะคะ ในปัจจุบันต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องของตัวเรานั่นแหละ วันนี้ถ้าเรารู้เรื่องของสีเรื่องของสไตล์และเข้าใจเรื่องของ first impression แล้ว บอกได้เลยว่าเราสร้าง branding ของเราได้แล้วแหละ ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ